ไม่ใช่เหรอนี่ไง กระเป๋าแต่มันสะพายข้างไม่ได้เนี่ยดีไซน์ใช่ไหมชุดแบบนี้ไหมที่หนูบอกว่าหนูอยากได้อ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าว แม่ก็เข้าใจว่าเป็นชุดแบบนี้เนี่ยที่หนูอยากได้เนี่ย แต่อันนี้เป็นแขนยาวแขนยาวขาสั้น แล้วก็มีหมวกแบบนี้ โอ้ปะเข้าไปดูในร้าน อุ้ยเสื้อครอปสวยเนาะ
ใช่
สวยสวยสวยเสื้อครอปสวย นู่นข้างในมีเยอะ เนี่ยแม่ว่าตัวเนี้ยสวยแบบเนี้ยสวยดี สีชมพูก็ได้แล้วขาวกับดำเต็มบ้านแล้วลูก ให้มันมีสีสันบ้างสิจะแต่ขาวกับดำอย่างเดียวเลยไง โอ้ได้กี่ตัวแล้วเนี่ยไหนดูสิ
สาม
เอ้ยน่ารักเอานี่แขนยาวด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่น่ารักนะทุกคนแล้วก็นี่ที่แม่เลือกแล้วก็นู่นด้วยอันนู้นน่ะ กางเกงเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหมไปไว้ใช่ไหมอ่ะเลือกใหม่ โอ้โหกี่ตัวคะเนี่ยสรุป หนึ่งสองสามสามเหรอ
ใช่
เสื้อสองกางเกงหนึ่งโอ้โหร้านเมื่อกี้ก็หมดไปเท่าไหร่นะร้านเมื่อกี้
สี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบหรือว่าสี่ร้อยเจ็ดสิบ
สี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบโอ้โหร้านนี้หมดอีกเท่าไหร่มาดูกัน โอ้โหอีกกี่บาทคะร้านนี้
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบรวมสองร้านเป็นเจ็ดร้อยหกสิบแล้วนะวันนี้ช็อปเก่งจริงๆนะคนไปกลับบ้านค่ะ